นี่เรากำลังจะไปร้านอาหารที่ท่านชอบทานนะครับ ก็ท่านทำมาก็เรียกป๊อก <laughs> ในบัตรประจำตัวในนี่ก็วิชัยช่างเหล็ก 73 เข้า 74 แล้วพูดก็พูดตรงๆนะผมก็ขอให้กลับมาวันนี้ยิ่งดี <laughs> คิดถึงเสมอ ลูกน้องคิดถึงทุกคนนะที่มีอะไรก็ลืมมั่งเดือนวันปีก็ต้องมีลืมไม่มีใครว่าไม่คิดถึงไม่มี ตั้งเวลาของแกตลอดนะครับ9 โมงก็คือ9 โมง 10 โมงไม่มี10 โมงอะฮะ9 โมงก็ถือว่าสายสุดแล้ว ท่าน ผมจำท่านไม่ต้องห่วงนะจะนัดใครไว้จะนี่ใครไว้ท่าน นี่ของท่านเองหมดอะบางทีท่านก็ ยิบบังอะไรบังเนี่ย <laughs> นายกูทำขนาดนี้ยังมีอย่างนี้อีกเหรอ เราก็ต้องคิดอะ นอนอยู่ ร้านนี้สมัยก่อนแฟนเขาทำ ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยอยากกินเนื้อเปื่อยหรือจะกินลูกชิ้นก็สั่งได้ วันนี้เอาเส้นหมี่ใส่ถุงนะนี่เป็นแฟนคนที่เสียลุงขาว เมื่อก่อนเนี่ยแฟนเขาทำเมื่อก่อนเนี่ยเจ้านายมากินบ่อย
โอ้ท่านไม่ได้ทานเยอะหรอก ทานเส้นหมี่ถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่งแล้วอย่างมากก็เกาเหลาอีกถ้วยหนึ่งถ้ารักษาสุขภาพที่สุดไม่ทานเยอะแยะเลย มีเวลาก็จะรีบทานแล้วก็ต้องรีบตัวท่านเป็นคนทำงานเยอะทำงานดี ตอนนี้มีหลานหลายคนแล้วน่าจะชื่นใจมากอ่ะ ตอนที่ท่านไปเมืองนอกใหม่ๆก็ยังไม่มีหลานไง พอมีอายุทุกคนนะพอมีหลานแล้วก็จะ